สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพนมาแชร์สั่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ของยาย่าธัญพืชค่ะ สั่งจากในเฟซนะคะ ก็โอเคใช้ได้ค่ะ
น้องเข้ามาส่งเม็ดมะม่วงเก็บเงินปลายทาง 230 บาท เดี๋ยวลองแกะดูนะคะ ว่าใช่เม็ดมะม่วงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว ทำไง นี่นะ
น้องที่มาส่งเขายืนดูเป็นพยานตลอดเลยนะคะ พี่เพนสั่งไป1กิโล200แล้วก็เสียค่าเก็บเงินปลายทางอีก30บาทค่ะ ธรรมดาส่งฟรีนะคะ แต่เราไม่มั่นใจเพราะเราไม่รู้จักผู้ค้าเราก็เลยให้เก็บเงินปลายทาง
ไม่ค่อยจะกล้าซื้อกลัว ใช่แต่ละเอียดเลย ใช่ใช่ ใช่นะคะ แต่เป็นเม็ดมะม่วงแบบหักๆเล็กๆเลย แต่ก็โอเค ขอบคุณค่ะ
ใส่ถุงซีลอย่างดีนะคะ แต่ว่าเม็ดหักแบบเล็กๆมาก แต่ก็โอเคแห้งดี เดี๋ยวลองชิมดู สั่งเจ้านี้เสร็จแล้วก็ไปเจออีกเจ้าหนึ่งเต็มเม็ด ราคาประมาณเดียวกัน ต่างกันนิดหน่อย แต่สั่งเจ้านี้ไปแล้ว สั่งจากในดูในเฟซนะคะ เขาโพสต์ในเฟซแล้วก็สั่ง อะไรยาย่าธัญญาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองชิมดู กรอบอร่อยมากค่ะ โอเคใช้ได้ สั่งมากินได้นะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นหืน